และการรบแบบกองโจร แกนนำคนหนึ่ง คือชายหนุ่ม ชื่อว่าซาลอซาหรือว่าพลพต ที่เพิ่งกลับมาจากการศึกษาที่ฝรั่งเศส พร้อมอุดมการณ์มาร์กซิสต์แบบสุดโต่ง และความเชื่อที่ว่า กัมพูชาต้องถูกเปลี่ยนแปลงจากรากฐานทางสังคม ซึ่งมีวลีเด็ดที่ว่า จะฆ่าหญ้า จะต้องถอนรากถอนโคน เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ 1970 ระหว่างเจ้านโรดมสีหนุเดินทางเยือนต่างประเทศ นายพลลอนนอลผู้บัญชาการทหารและนายกรัฐมนตรี ได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจ ตั้งเป็นสาธารณรัฐเขมร และตัดสัมพันธ์กับเวียดนามเหนือโดยสิ้นเชิง นายพลลอนนอลเลือกที่จะเข้าข้างสหรัฐอย่างเต็มตัว นำกัมพูชาเข้าสู่สงครามกับคอมมิวนิสต์อย่างทันที การโค่นล้มครั้งนี้ทำให้เจ้านโรดมสีหนุจะต้องลี้ภัยไปอยู่ปักกิ่ง